อ้าว
หาย
แหมตัวไม่คุยด้วย
เสียใจ
เสียจุยอะเสียจุย
โอ้ยบักหามึงเอ้ย
เรามายึดชายฝั่งมาเลกันดีกว่า เรามายึดชายฝั่งมาเล
ที่จริง มันไม่ไกลนะเดินไปเลยก็ได้ไม่ต้องวิ่งบินหรอก
เฮ้ย เออว่ะเออไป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 ยึดที่เลยดีกว่า
เอามางั้นเดินไป เจ็ดเพื่อน ครับ
ไปใหญ่ไปน้อยอะไรอย่าตีเนี่ย
เส้นนี้เส้นนี้นะครับจำไว้คือบินครับ
เย็ด
เดินตรงไป
เยโด เราจะยึดชายฝั่งมาเลนะทุกคน
น้ำกัน
เอาละแผนการเราคืออย่างนี้ mark สีเหลืองเราจะแบ่งเป็นหนึ่งตี้
แย่
ตี้หนึ่งสองคน
อือฮึ
อีกห้าหลังที่เหลือก็ไปอีกทีมหนึ่งแยกกันไป เพื่อความรวดเร็วเราจะกระชับพื้นที่
โอเค
คือพื้นที่สีฟ้า
โอเคโอเคเราจะยึดตรงนี้ไว้
โอเคสองคนสองคนฟาร์มบนสองอีกสองคนฟาร์มล่างใช่ไหม
อ่าฮะใช่ใช่ใช่
อยาก
โอเค
โอ้
ผมว่าจะเป็นตาม โอ้โห
ใครจะไปกับใครบ้าง
ยังกับฝูงยุงพี่
อ่า
กูไปกับ
โอเคเว้นพี่เว้นมาฟ้า
กูไปกับ
กูไป mark เหลือง
กูไปกับเว้นก็ได้
โอเคโอเคเอาเปรมตามมา
ไปกับเว้นก็ได้จะได้กระจาย balance
กลางร่มแล้วก็แยกเลย
โอ้เจอ
มันต้อง work ดิมันต้อง work มันต้อง work เว้ย
ตอนนี้โล่งนะ
ไอ้พวกศัตรู ฟ้าขอบโป่งสายเวียวศัตรู
โล่งโล่ง
ฝั่งเราเคลียร์ฝั่งเราเคลียร์
เคลียร์
เคลียร์ครับเคลียร์ครับ
เอาละมึง มันต้อง work
บื้อ
อะไร
เฮ้ยอะไร
เฮ้ยอะไร
บ้านจริงๆเป็นบ้านจริงๆไม่มีอะไรให้กูเลย
สวย
โอ้ยเจอแล้ว
กูอยากเล่นปืนแลมโบ้มากเลยตอนนี้
หายาก
เจอแล้วกูเจอแล้วกูเจอแล้ว
อยากจะเจอก็เจอปืนที่นี่
ที่กูเจอ M16 สามกระบอกกู double อะ
เอาปากคาบไว้
ทำบ้านเป็นโจร
โอ้ตัวนี้ก็ M16
นี่กูเจออีกแล้วห้ากระบอกก็ได้ที่อ่ะ
<laughs> มึงแขวนติดเอวไว้แขวนติดเอวไว้
ใจเย็นใจเย็นนะ
สองหลังเลยนะเว้ยเจอแต่ M16 ไอ้เหี้ย
แขวนติดเอวไว้เอาติดเอวไว้ด้วย
เผื่อใครอยากได้
อุ้ยคูณ6มึงจบละ
ทำแล้วเว้ย
อุ้ยคูณ 4
ไอ้บ้านกูแม่งของเพื่อน เต็มเลยเปิดใครไม่
เจอหน้าไม้ด้วยว่ะ
อู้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 เพียบเลยอู้ เฮ้ยมันมีห้องใต้ดินด้วยเหรอ เฮ้ย
มีเหรอ
เปมาดูดิ
อะไรอ่ะจริงเหรอ
เออ
เข้าไหนวะอ๋อ
เฮ้ย
ที่คืออะไรวะ แต่มึงทำห้องใต้ดินเหมือนไม่รับเลยนะ แบบเปิดออกโล่งเลย
เปิดรูเออเฮ้ยแต่ถ้าไม่สังเกตก็ไม่รู้เลยนะเนี่ย เฮ้ยมีอย่างงี้ด้วยเหรอ
อุ้ย
อะไร เฮ้ยหมวกสองเอา <laughs> เฮ้ยมันมีอย่างนี้ด้วยเหรอเนี่ยเหมือนลังโจรเลยว่ะอ๋อมันทะลุเข้ามาบ้านนี้ได้
ได้ครับเราต้องเคลื่อนพลแล้วครับ
ไอ้ตรงนี้มี
เออเว้นเดี๋ยวไป regroup กับตั้มเลย
โอเคโอเคมีใครอยากได้คูณ6คูณ4เปล่ากูมี
เฮ้ย
เอาอยากได้คูณสี่
อ๋อขอคูณ เอาคูณสี่เหรอเอาคูณหกก็ได้
ตั้มใช้คูณแปดเหรอ
มีแค่คูณ6อ่ะ
เอาคูณอะไรก็ได้เลดดอทก็ได้
ไหนๆใครจะเอาอะไรอยู่ไหน
กูเอาคูณอะไรก็ได้กูอยากมาใส่เฉย
อ่า ไหนวะไหนเปรมอยู่ไหนวะ
ที่เสียงเหมือนใครขับรถป่ะ
เอาคูณ3อ่ะ
อ๋อเว้น
เอาคูณสามก็ได้เนี่ยคูณสามกำลังดี
โอเค
ตั้มมีอะไรบ้าง
ฮะ กูมีคูณ4คูณ6เอาอะไร
อืม
นี่ไงกระเป๋าสองตามแมวเหรออ๋อเยอะเหรอ
เอาแล้วเอาแล้ว
เอาคูณหกเอาคูณหก
คูณ6หมดเหลือคูณ4
ดี
คูณสี่ก็ได้
คูณ4ไม่มีหมดแล้วตะกี้
เอาคูณสามก็ได้
อ่ะคูณ3งั้นกูให้คูณ6
ดำด้านดำเงาเนี่ย
โอเคมาที่เดียวกันโอเค เรามาที่เดียวกัน เพื่อนเอาเปล่าหรือคูณ4เอาไหม
การ
นะ
เพราะจะไม่มีอะไร
ไอ้มาร์คสีเหลืองไว้วะสีเหลืองคือใคร
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
เอารอสไนพี่ตั้มดีกว่ารอสไนพี่ตั้ม
อ๋อ
เฮ้ยเฮ้ยอะไรวะ
เอาให้เลยดีกว่าคูณแปดมาเอามา
อะไรวะ เฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาคูณ4ไปให้
อะไรวะ
โอ้โหถามว่ารอสไนก่อนค่อยจะใช้ปะ สไนพร้อมคูณแปดโอ้โห
เอาละ
อย่างเงี้ย
ของฟูอีกแล้ว
เอ้ยพี่ตั้มใช้ทอมมี่กันเปล่า
ไม่ได้ปืนที่ดีกว่านั้นแล้วนั่นคือไข่สั่น
เก็บเสียงทอมมี่
ไข่สั่นดีกว่า
ทำไมกูรู้
ปืนกระสุนอะไรอะ
สึกว่าเราอ้วนแล้วเรารู้สึกของมันจะตกทั้งหมดว่ะ
เป็นกระสุนส้ม
ไหนตามแผนเราต้องไปไหนต่อ
มึงอย่าพูดสิ
มารถ
นั่นสิเราไปไหนต่อ เฮ้ยเราอยู่ขอบวงเลยนะ
รู้สึกอ้วน รู้สึกอ้วน
ดัก ไปดักสะพานกันไหม
ไปเลย
กูขันนะ
มันจะมีคนลง เมตาเบสเมทัลลีเบสไหมวะ
เราจะไปลงที่ไหนกันล่ะ
อืม
มันน่า
โหอยู่ขอบวง
ดักสะพานมากเลยอ่ะมันน่าดักสะพานมากเลยอะ
นี่ไป ฟาร์ม ไม่ได้เลยกูไปปล่อยกูไปฟาร์มที่อื่นก่อน
เออ ได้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 
แต่ขอบวงโหแต่ตรงนี้เราโคตรดีนะเว้ยคือแบบหลังเป็นน้ำอ่ะ
ใช่
ไม่ค่อยมีใครมายุ่งด้วยอะ
คือถ้ามึงมามึงก็มาทางเครื่องบินกับเรือ
เออโคตรดีบ้านเรา เราจะดักสะพานเนี่ย
โอเคปล่อยกูไว้ตรงนี้แหละ
แล้วกูมาเปิดไอจีเจอรูปสาวแล้วกูว่าเนี่ยกูว่าหงี่
ก็ทิ้ง
หึ
งี
กูว่าหงี่เลย
งี
นี่อะไรวะ
ไอเอิร์ธงี
หงี่
เอ๊ะมันจะมีคนไหมวะเพื่อน มันจะมีคนข้ามสะพานไหมวะมึงคิดว่า
กูต้องมีวะ
นี่เราเล่นแบบกอง
ในเมื่อเวลา วงบีบอะ
นี่เราเล่นแบบกองโจรมากเลยนะเว้ย
เฮ้ยแต่ว่ามันบ้านนี้เปิดแล้วว่ะเพราะว่ามีคนรู้ไปแล้ว
มีคนวะแถวนี้
มึงว่าบ้านตรงนู้นจะมีปะวะไอ้โกดัง เป็นเกาะกลางทะเลตรงนั้นอะทิศ25215
ว่าถ้ามันรู้แถวนี้น่าจะไปทางนั้นวะ
เปลี่ยนเพลงดีกว่า
เฮ้ยมีรถคันหนึ่งมาตรงสะพานมีมอเตอร์ไซค์หนึ่งคันกำลังผ่าน
เฮ้ย จริงจังจริงจังจริงจัง
จริงจริงจริงๆผ่านไปแล้วผ่านทางนี้ทางนี้330
โอเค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 
310กำลังข้ามมากำลังข้ามมา
อุ้ยกูโดนยิงขา98ไอ้เหี้ยอุ้ยมันมีรถยนต์มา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 
อุ้ย
มีทั้งรถยนต์แล้วก็มีทั้งมอเตอร์ไซค์เหมือนมันกำลังไล่กันอยู่หรือมันพวกเดียวกันวะ
เนี่ยพี่ตั้มข้างๆกูเลยเนี่ย
โอเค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 
นี่มักส้มมักส้มอ่ะ
นี่ข้างล่างเลย นี่
ช่วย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 เว้นช่วยเว้น
ขา98ยิงกูดิ เปมมาข้างล่างเราเปม
กูโดนกูโดน กูโดนกูโดน
อ๋อกูซ้ำมัน
กูโดนกูโดน
โอ้โดนอีกแล้ว
แล้วอ่ะ
เหี้ยไปหมดเลยเหรอ
สองหนึ่ง
โอ้โห
ล้มตัวหนึ่งล้มตัวหนึ่ง หมดยังหมดยัง
พี่กูตาย
ด้านล่างเนี่ย
อุ้ยมันขึ้นมาเอากูมันขึ้นมาเอากูดาดฟ้าโอ้โห
เชี่ย
โอ้โห
เวียนละ
เจอของจริงว่ะ
ไอ้เปรมข้างนอกมึงไม่เห็นเหรอวะ
เดี๋ยวกูมานะ
ออกอยู่เนี่ย
ถ้าเกิดกูไม่มาก็กดเล่นกันก่อนเลยนะอ้าว
ตั้มระวังระเบิดด้วย
ไอ้เช่นนั้นโดนระเบิดตาย
ปั๊มยา
เนี่ยโอเคโอเคกำลังจะถามเลยว่าอยู่ไหน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เอาก่อนเอาก่อนเอากำลังพลก่อน
มันจะโดนบ้างหวะ
มึงไปโดนอะไรเนี่ยโดนระเบิดเหรอ
ไม่ไม่ไม่โดนยิง
เฮ้ยมันมา เปรมต้องออกไปบวกเลยเปรมออกไปบวกเออรีปีมออก
เป็นอะไรล่ะเป็นแม่ค้าอยู่เลย
เป็นอะไร
บ้าหรือเปล่า
เอากูนึกว่ามึงชุบหมดแล้วเฮีย
เออนึกว่ากูชุบหมดแล้วไอ้เนี่ย
เกือบอีกนิดเดียวเองแต่มันมาไงไอ้ตั้มมันไหวอะไรไง
โอเคโอเค
โอ้ยเฮียตั้มแล้วมึงดูเลือดไอ้เฮียตั้มไปตัด
เหลือข้อเดียว โอเคเป็นไปหายา
เดี๋ยวเอ้ยเอาไงดีวะ เพี่ยข้างหน้ามีรถ
เฮียเสียลูกขบวนมากเลยอะ
เพี่ย
ไอ้เชี่ย
เลือดไม่ไหว
ไอ้เหี้ยกู
ไอ้เชี่ย
นี่
ดูดาดฟ้านะเว้ยกูรู้นะเว้ยว่ามันจะมาบวกบ้านกูอะแต่กูหันไปไม่ทันกูนึกว่าไอ้เปรมมัน cover อยู่ข้างล่างไอ้เหี้ย
เลยโดนลูดซะ
โอเวอร์อะไร กูเป็นคนแจ้งเลยเอ้ยกูกำลังเลงอยู่เลย
เพราะกูได้ยินเสียงมอไซค์แม่งมาจอดข้างบ้านเลยไอ้เหี้ย
ไอตัวนี้มีสไนป์เปล่าวะ ครับใครครับคานี่ไงมีขา98จริงด้วยขอปั๊มยาแป๊บ
เพี่ยไปเดินไปหาเลือด
โอ้
โอ้มึงจะไม่มีเนี่ยเหรอ
ศพใครไม่รู้ กูขอแล้วนะขอบคุณมาก อุ้ยเชี่ยวงมา
เฮ้ยวง
เนี่ยมึงรถสีแดงรถสีแดงรถสีแดงข้างหลัง
โอเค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  รถจะป้าเนี่ยนะ ไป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 
ไหนอะ
ไปดิเข้าวงดิหำ
เข้าวงก่อนเอาวงก่อนวงไกลมาก
รู้สึกเหมือนมีเจ้าของแล้ววะ
มึงอย่าพูดสิ กูเสียว เข้าละฮัลโหล
เฮ้ยมึงเคาะประตูด้วยนะเข้าบ้านเข้าไปอะ
ไม่
มีตั้งกล้องส่อง แบบ Ready or Not อะ
ฮะอ๋อ
อะไรอะไร ขอให้มึงโดนเป่าไอ้เปไม่ขี้อ่ะ หยอกหยอกหยอก
มึงแช่งเพื่อนเหรอ
หยอกหยอกหยอกเล่น
แช่งเพื่อนเหรอ
ไม่
เฮ้ย
นั่นไงได้ยินเสียงละ เฮ้ยวงมาป่ะวง
ใช่
วง
เอารถไอ้เชี่ยเราไม่ได้ดูวงกันอีกแล้ว
เปรมวงมา วงมาเลยนะ
ที่รถอ่ะ
รถอยู่ไหน อุ้ย
รถมันจอดหน้าบ้านเหลืองอ่ะ
อุ้ย อุ้ยอุ้ยได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
ไปเมื่อกี้ชนะไหมหรือว่าเสียวมาก่อน
ชนะชนะชนะ
โอเค
เฮ้ยเปรมไอ้เหี้ย เล่นบนเขาแม่งเลยดีไหมวะ
ตรงเขาที่แต่ว่าน่ามีศึกชิงเขาอ่ะคุณดูทรงแล้ว
คือมีข่าวฉันก็ต้องไป
เฮ้ยหรือจะ หาบ้านดีวะ บ้านฝั่งนี้ไหม
ไม่รู้อ่ะ
โรงพยาบาลก็น่าสนนะ แต่ว่าน่าจะมีคนยึดไปแล้วแหละเดี๋ยวลองดูหมู่บ้านก่อน
บอกพี่ชาร่าที่ปิดบาเรียได้ปะ ไม่มีใครเก็ตมุกมาเวล
เก็ต
อะไรเล่นมุกอะไร
มันบอกว่าทีชาร่าปิดบาเรียก่อน
พี่อะโทษทีโทษที
เฮ้ยเสียงรถฝั่งขวา รถจี๊ป
พี่แล้วกูไม่ไหวว่ะเดี๋ยว
ไปไปไปเปมไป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 
ตั้มไปก่อนนะ
ว่าโดนตามแน่เลย
โอ้โหแล้วมันตามทันแน่ๆดูคันนี้ดิ
หาบ้านหาบ้าน
เดี๋ยวนะเข้าวงก่อนแล้วกันวะ
โอเคโอเค
ไอ้บ้านหลังนั้นไง
นั่นแหละข้างหน้าเราแหละ ถ้าไม่มีเจ้าของอะนะ
บ้านเหลืองอะ
ปาราโม่ระวังป้อมปาราโม่นะ
เอาอีกแล้วเหรอ เฮ้ยน่าจะได้อยู่เหรอ ไปไปเปมเผื่อมันตามมาเร็ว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  กำบังกำบังกำบังสำคัญโอ้โหเชี่ย กำบังกูดีมาก
โอ้โหโล่งเลย
กำบังกูดีมาก
เหี้ยมันเป็นโรงรถไอเวน
คุยเอ้ย ตั้งนี้ได้ปะ
บ้านฟ้าบ้านฟ้าได้อยู่
โอเคไม่มีคน
อุ๊ย
มีสโคปคูณ8ถ้าไม่คูณ8มันตอบง่ายอย่างวะเนี่ย
โอ้โหนี่ก็โล่งพอๆกันเลย
เฮ้ยจะต้องย้ายที่แล้วป่ะเปม
โอ้ยเหี้ยวงบีบไปนู่นว่ะ
เอ้า
ต้องย้ายต่อต้องย้ายอีกต้องย้ายอีก
เรียกไงอ่ะไปไป
ไปเลยไปเลยไปเลย มีคนไหมมีคนตามมาไหมไม่มีโอเค
กูว่าบนเขามีแน่เลยว่ะเพื่อน
ใช่ใช่ใช่
นี่ครับอย่างนี้นะครับเพื่อน
ไปไปไป
ตามผมชนะแน่นอนครับฟ้า
เฮ้ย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 
เฮ้ยดอม
โอ้ยโอ้ยดอมรถบินไม่ได้ดอม
เน็ตกูหลุดเน็ตกูหลุดอีกแล้วเน็ตกูหลุดอีกแล้ว ฮัลโหล
โอ้ยเปม
จริงจังแต่
ได้ยิน
กูยังเห็นมึงขับรถอยู่นะ
ไม่กูไม่ได้ขับเว้ยมันไปเอง
ชิบหายละ
ฮัลโหลฮัลโหล
อยู่
ได้ยินได้ยินได้ยินมึงเพื่อน
ได้ยินได้ยินได้ยิน แต่กูเห็นมึงขับรถอยู่
โอเคโอเค
อันนี้บอทขับปะนี่
เป็นบอทมันขัดไม่ได้
control ได้ยัง
ได้
โอเคโอเคได้ละ
หน้ามีรถแล้วเว้ยตอนเมื่อกี้
ได้
เออรถจี๊ปรถจี๊ปน่ะซ้ายซ้ายบ้านขวาซ้าย
บ้านขวาซ้าย
โอเค
อุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ย
ไป
ไปก่อนไปก่อนไปก่อน
เอ้ย
นางหินอีกไม่ได้ไม่ได้ ออกซ้ายออกซ้ายไปทางซ้ายไปทางซ้าย
เขาเลยขึ้นเขาเลยเขาเลย
ไอ้เหี้ยยางแตก200ไอ้สัตว์
เอ้ย อ่า
โอ้โอ้ระเบิดไหมเนี่ยเฮ้ยเจอระเบิดแล้ว
อุ้ยนี่ก็โดน
จอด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 
ไอ้เปรมโดดไอ้เหี้ยเปรมโดดไอ้เหี้ย
บึ้มบึ้ม บึ้ม บึ้ม
ไอ้เปรมโดดรถโอ้ยคุย
อ้าว
ไม่ทัน
เอ้ย
ระเบิดตายอ่ะ
อยู่ไหนวะ
ร่วงเหรอ
เหี้ยโดดเพราะน็อกรถไอ้สัตว์
มาจากบ้านโซ่ครับ
ตั้มตั้มตั้ม ไอ้เหี้ยมอไซค์มาหลังด้วย
ไม่ต้องช่วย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 
เปรมไอ้เหี้ย มึงแอบมึงแอบได้ไหม
มันยิงกูมันยิงกูมันยิงกู25 25
อ๋อไม่ตั้มไม่ตั้มไม่ตั้มข้างๆไม่ตั้มเลย
มาแล้ว โอ้โห
โอ้แม่มึงมัน
ผมมาเป็นตี้เลย
ยิงกดด้วยไอ้เหี้ย
ตามข้างบนมีรถข้างบนมีรถไปเอารถก่อน
ไม่ทันละกูตายกูตายแล้ว
รถระเบิดแล้ว
แตก
กูตายแล้ว
เฮ้ยทันอยู่ปั๊มทันอยู่ หือ
ไปเดี๋ยวกู
โอ้โหเหี้ยแล้ววงเจ็บด้วยโอ้โหข้างหน้าแม่งดักมึงแล้วเพื่อน
โอ้โห เฮ้ยมันขึ้นเขามันขึ้นเขา
ไม่น่าทันว่ะ
กูว่าทันวะ ทันแต่มึงต้องไปบวกอ่ะ มึงไม่ตายเพราะวงหรอก
ตาย
แต่มึงต้องไปบวกกับมัน
ตายเพราะไอ้พวกเคี้ยข้างบนอะ
มึงเลี่ยงมาได้ปะล่ะมึงเบ้ซ้ายได้ปะ
เบ้
โอเคซ้ายก็ซ้าย
โอ้
โอ้โห
อุ้ย นี่รถมันนี่ไงตามหลังรถหลังรถ
โอ้ย
โอ้ยแม่งเข้าหัวกูด้วย
ไอ้แม่ย้อยเอ้ย
เขามันก็ดี
มันเหลืออุ้ยเหลือนิดเดียวเองเฮีย